ปาปายวย
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครับผัม
บ
แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับผมปั๊มปาปายวยครับ
บิ๊กปะปะยวยครับ
สวัสดีครับโอเล่ ปาปายวยครับ
ทำไมต้องทำเสียงหล่อวะ
ทำไมช้า
ลืม นี่สมองช้าครับ
ครับผม
วันนี้เรามาทำอะไรกันรู้ไหมครับ
ไม่รู้ครับ วันนี้เรามาถ้าให้เดานะ มีกระดาษมีปากกาผมว่าเราน่าจะมาทำอะไรที่มันยิ่งใหญ่แน่ๆเลย
ยาวอีกแล้วกูว่า
ทำมากวาดรูปก็จบปะ
ไอ้สัตว์รู้ได้ยังไงวะ
เออปากกากระดาษให้ทำอะไร
รู้ได้ไงวะปากกาอยู่ในมือขนาดนั้น
เอ้านึกว่าไม่
วันนี้เราจะมาวาดรูปบนหลังเพื่อน เราให้เพื่อนวาดออกมาว่าคนที่วาดข้างหลังเราเนี่ยเขาวาดอะไร อาจจะเคยเห็นกันใน TikTok ที่กำลัง
อ๋อเคยเห็นในโซเชียลอยู่ตอนนี้ใช่ไหม
ฮิตๆช่วงนี้ประมาณนั้นน่า
อ่า
จัดไป
จะเคยดูกัน
งั้นคู่เหรอหรือยังไง
จะให้จับเป็นคู่
ฮะ
เดี๋ยวกูไปเล่นด้วย ถ้าแต่ว่ามีกติกานิดนึงคู่ไหนแพ้
อ่า
คู่นั้นชนะ
โดนกินวาซาบิกูปล่อยผ่านด้วย จะโดนกินวาซาบิหนึ่งช็อต
เออ
หนึ่งช็อตเลยเหรอ
ช็อต ช็อตนี่อะช็อตยังไง
ไหนอ่ะ
หนึ่งครับพี่
โอ้โห
ครับพี่ตักข้าวพอ
โอ้โห
ไม่เล่นเยอะไม่เล่นเยอะ
มึงบ้าปะเนี่ย
ล้อเล่นล้อเล่นประมาณหนึ่งช้อนชา
ชานี่ชาอังกฤษหรือว่าชาไทย
โอเค เดี๋ยวเราไปจับฉลากกัน
จับกูก่อน
โอเค
โอเค
จัดไป
โอเค เมื่อกี้จับฉลากกันมาแล้วก็คือปั๊มได้คู่กับบิ๊ก
โอ้โหปวดหัวเลยกู
ดูโอฮะดูโอ
แล้วเดี๋ยวกูคู่กับโอเล่
แม่ง
โอเค แล้วก็ให้คู่ปั๊มกับบิ๊กเล่นก่อน
จัดไป
อืม
จัดไปไม่เคย
โอเค
พร้อมเสมอ
กลัว
ลุย เดี๋ยวเราไปเริ่มเลย
ลุย ไป
ไป
ไปเลย
มาเริ่มที่คู่แรกนะบิ๊กปั๊ม
อู้
อย่าลืมนะหมวดสัตว์นะ
อูฮูอูฮู
บิ๊กต้องวาดตามให้ได้นะ
กา
อ่าฮะ
ไอ้ปั๊มห้ามบอก
ปากกา
ปากกาอะไรของมึงวะ
ปากกากาแกะยังไงสัตว์ยังไม่ได้แกะเลย
แค่นี้
เดี๋ยวดิ แกะอยู่เนี่ย
โอ้โง่จังวะมึงเอามานี่
อ่ะ
เอาของกูไปโอ้ย
ไหน
แค่เนี้ย
เย็นเอาขึ้นมา
แก้ตรงไหนวะ
ของมึงขึ้นไป
กว่าจะแกะกันเสร็จ
เออไม่ต้องแล้วไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเรามาดูกัน ให้เวลา 30 วินะ
10 วิมา
3 2 1 เริ่ม
เหี้ย
ตัวเฮียอะไรวะ
หมวดสัตว์นะครับอ๋อ
ผ่านไปแล้ว 15 วิ
อะไรของมึงวะ มึงเอาแต่สัตว์ไม่ต้องเอาวิวด้วยไหมไอ้เหี้ย
20 วิ
กูไม่ได้วาดวิวเลย
โอ้โห
เสร็จยังครับ หมดเวลา
กูเสร็จตั้งนานแล้วแว่นมึงวาดอะไรของมึงต่อเนี่ย
อ่าไอบิ๊กตอบ
เฮ้ย
จระเข้ จระเข้
จระเข้
ให้ปั๊มเฉลย
อ่ะผู้ชมทางบ้านเห็นเป็น
อะไรวะ
1 2 3มึงดูว่าอะไร
เฮียสิงโตเฮ้ยมันกลัวอะไรเนี่ยไอ้เฮีย
เรามาเทียบ
ใกล้เคียงข้างบนไงแง่งจระเข้ไง
ใกล้เคียงอยู่ใกล้เคียงอยู่ถือว่าไม่ได้คะแนน
โอ้ยเฮีย
เดี๋ยวไปดูคู่ต่อไป
อ้าวมาพบกับคู่ต่อไป
ครับผม
skill การวาดรูปเป็นยังไงบ้างครับสองคนนี้เริ่มจากโอเล่ก่อน
จัดว่าแจ่ม
วินชอบวาดรูปไหมตอนเด็กๆ
เต็ม10
เต็ม10คะแนนเต็ม 10 เต็ม100คะแนน
เต็ม 100
อะไรวะเอามาโอเคต่อไปจะให้โจทย์นะฟังดีๆ
มา
มึงเอาง่ายๆนะเว้ย
โจทย์รอบนี้จะเป็นหมวดยานพาหนะง่าย
มัน มันมีไม่กี่อย่างครับ
พร้อมยังครับ
พร้อมครับผม
ๆพร้อมแล้วจับเวลา30วินาที5 4 3 2 1ไป
โอ้โหไม่รู้สึกอะไรเลยว่ะ
ไปครับผ่านไป10วินาที
มึงไม่
ผ่านไปแล้วอีก10วินาทีเหลืออีก10วิ
ได้ยัง ไอ้เหี้ยท่อไอเสียง
เฮ้ย
5 4 3 2 1หมดเวลา
เฮ้ย เย้
เอสเอสตอบว่ารถอะไรครับ
ได้อยู่
รถกระบะรถกระบะรถกระบะ
สร้างสรรค์เดี๋ยวมาดูกันโอเล่โอเล่โอเคฟังนะครับโอเล่วาดออกมาเป็นอะไรเนี่ย
มาดูกัน
รถกระบะ
รถกระบะมีอะไรอยู่ข้างหลัง
มีคนแห่ด้วยแถมคนแห่ด้วย
คนแห่
รถกระบะเหี้ยอะไรรถเก๋ง
โอ้โห
ไหนเอามาเทียบความเหมือนดูดิ
เฮ้ยได้อยู่ก็ได้อยู่
วาดออกมาออกจะเหมือนแต่ตอบรถกระบะโอ้โหแล้วดูดิพวง
ไง
เข้ามาใกล้ๆเข้ามาใกล้ๆซ้ายมือของโอเล่ขวามือของคุณวินนะครับโอ้โหเรียกได้ว่า
มาลัย กับถ้อยเสียอยู่ด้าน
ไอ้เหี้ย
ถือว่าถูกป่ะรถเหมือนกัน
รถเหมือนกัน
ไม่ได้ไม่
ไม่ได้
โอ้โห
ถูก
ไม่ได้คะแนนเหรอ
ถือว่าไม่ได้คะแนนครับ
ไม่ได้รถก็ต้องมีประเภทด้วย
โอ้
ไอ้เล่เอ้ยมึงไม่บอกรถเก่งวะ
เวรกรรม
ไม่ไล่เล่มันจินตนาการไปถึงนู่นได้ไงมีคนแห่ข้างหลัง
เนี่ย
ไอ้วินมันวาดความ
ไม่รู้เห็นยึกยักยึกยักยึกยัก
มี supercharger อยู่ข้างหน้าด้วย
รอบต่อไปให้สลับมาให้บิ๊กวาดบ้าง
ถึงเวลาผมแก้แค้น
ไม่เคยกลัว
พวกมึงอยู่ทีมเดียวกันนะคนแพ้กินวาซาบินะ
เฮ้ย ชิบหายละ กินคู่กับซูชิใช่ไหม
มา ถ้าเกิดรอบนี้ไม่ได้แต้มแล้วทีมกูได้แต้มคือมึงแพ้เลยนะมาหมวดนี้เป็นหมวดผลไม้
ผลไม้
โอเค
ผลไม้
โอเค
โอเค
30 วินะ
ได้
ได้
3 2 1ไป ไม่ใกล้เคียงเลยอ่ะ อีก10 วิ
อย่าปั๊มใกล้เคียงเอาปั๊ม ใกล้ละใกล้ละใกล้แล้วปั๊ม
5 4
ผลไม้นะเว้ย
3 2 1หมดเวลา
อ่ะปั๊มตอบวิกวาดอะไรครับ
บิ๊กว่าอะไรครับ องุ่นมาเนี่ยเหี้ย
แม่งดูไม่รู้เรื่องไม่รู้สึกอะไรเลย ไอ้เหี้ยมันขีดอะไรของมันก็ไม่รู้ ตอนแรกเริ่มขีดตามมันดูนะ
เฮ้ยมึงใกล้เคียงใกล้เคียง
ตอนแรกเริ่มขีดตามมันดูเว้ย
เออ
พอหลับตาขีดตามความรู้สึกไงที่เราโดนไงสักพักลืมตามาไอ้เหี้ยมันกลายเป็นไก่มันเหมือนมันปีกไก่ไก่ไม่น่าใช่
เฮ้ยใกล้เคียงใกล้เคียง
สักพักกูตามจินตนาการกูเลยแล้วกันไอ้เหี้ย ลูกองุ่น
หมด
องุ่น
มาดูให้บิ๊
องุ่น
องุ่นเป็นคำตอบสุดท้าย
กเฉลย
ตอนสุดท้ายไหนขอดูดิ
ไอ้เหี้ยสับปะรด
ใกล้เคียงนะ
ใกล้เคียงใกล้เคียง
มันผลไม้เหมือนกัน
ใกล้เคียงแต่ว่าไม่ได้คะแนน
ปามึงว่าอะไรของมึง
ไอ้เหี้ยมัน
กูว่ากูว่าง่ายแล้วนะ
ไม่เป็นสเกลอะ
ถือว่าใกล้เคียงแต่ว่าก็ไม่ได้คะแนนไป
มากับคู่นี้ลองสลับคู่ดูกันมั่งมาดูฝีมือของคุณเล่กับคุณวินอีกรอบหนึ่ง
จัดไปครับ
มันก็ไม่น่ายาก
ไม่น่ายากมึงอย่าซ้อมดิเล่กูเห็นมึงนั่งซ้อมมันถามวินรู้สึกไหมวินรู้สึกไหมกูสยิวที่หายเลยได้ยินเสียง
ชิวๆรู้สึกแล้วรู้สึกแล้ว
จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว
ใกล้ละใกล้ละ
โอเค รอบนี้จะให้โจทย์ใหม่เป็นในหัวข้อของก่อนอิเล็กทรอนิกส์หรือเครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องใช้ไฟฟ้าละกันให้ดีแล้วก็วาดให้ไวให้
เหี้ยอะไรบ้างวะ
อ่ะ
เวลา30วินาทีนับถอยหลัง3 2 1ไป โอ้โห เสียวฟันเจี๊ยด เอเล่มึงกลัวมันวาดไม่ได้ขนาดนั้นเหรอ แม่งเน้น อุ่นลึกกว่านี้อีกทีนึงมึงสักวะเนี่ย
10 วิ10 วิ
10 วินาทีสุดท้าย นับถอยหลังวิก
5 4 3 2 1หมดเวล
หมดเวลา
ไอ้เชี่ย
า
โอเค
อืม
ถามวินก่อนถามวินก่อนถามวินก่อน วาดเป็นรูปอะไรครับคุณวิน
ตู้เย็น
ตู้เย็นความรู้สึกตู้เย็นคือมันสี่เหลี่ยมใช่ไหมอะไรประมาณนั้น
ตู้เย็น กูว่าใช่ไม่ก็ทีวีหรือกูว่าตู้เย็น
โอเคให้คุณวินดูรูป reference ตัวอย่าง
ไอ้เหี้ยทีวีสัส กูนิดเดียวเองกู
เออเหลี่ยมง่ายๆเลยเนี่ย
เมื่อกี้กูตอบทีวีวะ
มึงบอกว่าตู้เย็นไม่ตู้เย็นก็ทีวี
ตอบตู้เย็น
ไม่รู้ว่ามองไงว่าเป็นตู้เย็นนะฮะ
เอาจริงแค่วาดตู้เย็นมึงก็วาดไม่เหมือนแล้ว
เหมือนแซนด์วิชมากกว่า
ใช้ความรู้สึกล้วนๆอ่ะ ทีก็ได้ผลสรุปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็คือไม่มีใครได้คะแนนเลย ตอบผิดกันทุกคู่นั่นแปลว่าไม่มีผู้ชนะถือว่าแพ้ทุกคนนั่นแปลว่าต้องกินวาซาบิทั้ง4คนเลย เดี๋ยวเราจะไอ้ปั๊มเป็น
ซนซนยังไม่หยุดเลย
ไม่มึงซนยังอ่ะ
อยากวาดต่อ
ฮะ อยากวาดต่อใช่ไหม
แม่งเซ็ง
อยากกินวาซาบิก็ไม่บอก
มึงมันโง่อะ
มึงวาดถูกมั้งไหม
เดี๋ยวเราจะเก็บ reaction ด้วยตอนกินวาซาบิ
เออกูเขากูยังใกล้เคียงว่ามึงหนักเลย
เดี๋ยวเริ่มที่โอเล่ก่อนเลย
โอ้โห
จัดไป
จัดไป
อ่ะไอเวนปิดคลิปดิ
เดี๋ยวก่อนเอาคำหนึ่ง ปิดคลิปหน่อยวิน
ปั๊มไม่สัตว์
วันนี้รู้สึกยังไง
รู้สึกเป็นไงแล้วปิดคลิปด้วยฝากด้วย
เร็ว
เร็ว
ฝากช่อง
ฝาก ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
ช่องอะไรช่องอะไร
ปาปายวยปาปายวย
กดอะไรอีก
ติดตาม ไอ้ปั๊มไอ้เหี้ย